เจ้า พระเจ้าสุนีย์ ทองสัมฤทธิ์เจ้า เป๋นประธานศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอจกโหล่งลี้เจ้า ผ้าทอจกโหล่งลี้เป๋นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าบ้านปวงคำ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 บ้านปวงคำ ในวัดพวงคำ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดละปูนเจ้า กลุ่มของเฮาเนี่ยเจ้า เป๋นอยู่ห่างจากตั๋วอำเภอลี้มาประมาณ 6 กิโลเมตรเจ้า ผ้าทอจกโหล่งลี้นี่มีอายุมาประมาณเกือบ 200 ปี๋เจ้า เป๋นผ้าลวดลายโบราณ ซึ่งเฮาฮ้องว่าเป๋นผ้าจกของชาวไทยยวนนะเจ้า อันนี้ผ้าตรงนี้เปิ้นจะอพยพมาจากเชียงแสนมาต๋ามแม่น้ำ ต๋ามลำน้ำ แม่น้ำสาขาอย่างต่างๆ เกิดจากก๋านอพยพของผู้คนเจ้า ผู้คนเปิ้นจะอพยพจากมาก็เพราะว่า นึ่ง เกิดสงคราม แล้วก็เป๋นเกิดภัยพิบัติ หรือเกิดก๋านต้อนผู้คนมา เพราะฉะนั้นผ้าจกโหล่งลี้เนี่ยเจ้า ตี้มาเถิงบ้านเฮาเนี่ย มาเถิงในเขตอำเภอลี้ เฮาก็เลยฮ้องผ้าเหล่านี้ว่าผ้าจกโหล่งลี้ ผ้าทอจกโหล่งลี้เป๋นผ้าทอลายโบราณเจ้า ซึ่งมีอายุประมาณเกือบ 200 ปี๋เจ้า ต้นก๋ำเนิดของผ้าทอจกโหล่งลี้ก็คือ ในโบราณเป๋นในสมัยเชียงแสน เกิดก๋านอพยพของผู้คน บ่ว่าจะเป๋นเกิดจากภัยพิบัติสงคราม หรือว่าโรคต่างๆ หรือว่าก๋านต้อนผู้คนในขณะที่ว่าเกิดก๋านต่อสู้พุ่งรบเกิดขึ้น ก็คนก็ได้อพยพมาต๋ามลุ่มน้ำสาขาต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นตี้ผ้าจกตี้ใดก็ต๋าม ตี้ใดก็ต๋าม อย่างเช่นตี้แม่แจ่ม ตี้ฮอด ดอยเต่า หรือว่าตี้ลี้ ก็เกิดว่าพอผู้คนตี้เปิ้นมีผ้างามๆ และมีผู้คนตี้มาตั้งหลักตั้งแหล่งอยู่ตรงนี้ เปิ้นก็เลยได้พัฒนาผ้าของเปิ้นจ๋นมีอัตลักษณ์เป๋นของตั๋วเอง ซึ่งเฮาฮ้องผ้าเหล่านี้ว่าผ้าตี๋นจก แล้วก็รายละเอียดหรือว่าก๋านออกแบบก็ขึ้นอยู่ตี้ภูมิปัญญาของช่างทอ จะออกแบบหื้อเป๋นอัตลักษณ์ของตั๋วเก่าเจ้า ผ้าทอจกโหล่งลี้นะเจ้า จะมีอัตลักษณ์เป๋นของตั๋วเอง ก็คือลักษณะของลวดลายเปิ้นจะมีพื้นหลังสีดำ เพราะฉะนั้นลวดลายเปิ้นโดดเด่น แล้วก็มีความอ่อนช้อยสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตี๋นจก ในส่วนล่างของตี๋นจก ซึ่งเฮาฮ้องว่าสะเปา หรือหางสะเปาเนี่ยเจ้า มันจะมีรูปคล้ายๆ ภาษาอังกฤษเป๋นตั๋วที อยู่กลางสะเปา ซึ่งมีลักษณะเป๋นขันตั้ง แล้วก็หรือว่าเป๋นแต้น ตั๋วทีตั๋วเนี้ย หรือว่าขันตั้งหรือแต้นตั๋วเนี้ย มันหมายถึงเสาหลักและความมั่นคงของชุมชนเจ้า อันนี้เป๋นความสามัคคีของชุมชนเจ้า แล้วก็ลวดลายแต่ละลวดลายเนี่ยจะเป๋น มีชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติ เป๋นมิติทางธรรมชาติเจ้า ในก๋านทอผ้าตี๋นจกเนี่ยนะเจ้า ก่อนอื่นช่างทอ ผ้าตี๋นจกของโหล่งลี้เนี่ยจะมีตี๋นแดงเนาะ ดำแดงเจ้า มีสองสีดำแดง แล้วก็ช่างทอเนี่ยก็จะเลือกเจ้า เลือกลวดลาย เพราะว่าลวดลายของเฮานี่มีประมาณ ซึ่งเฮารวบรวมขณะนี้มีประมาณเกือบ 20 ลายเนาะ เฉพาะมาตรฐานก๋าง แต่สำหรับลายประกอบจะมีนักอยู่เจ้า ช่างทอเปิ้นก็เลือกลวดลาย เลือกเส้นฝ้าย แล้วก็เพื่อที่จะสร้างลวดลายบนผืนผ้า ในก๋านสร้างลวดลายบนผืนผ้าตี๋นจกเนี่ยเจ้า เฮาจะมี เปิ้นฮ้องว่า กราฟ หรือว่าตารางในก๋าน แล้วก็ก๋านหื้อสีต่างๆ นี่ก็อยู่ตี้ ก๋านหื้อสี ก๋านใจ๊เส้นฝ้ายก็อยู่ตี้จินตนาการของ แล้วก็โดยอิงกับรูปแบบลวดลายของคนโบราณเจ้า ขอเชิญชวนนะเจ้า มาแอ่ว มาเยี่ยมชมกลุ่มผ้าทอจกโหล่งลี้ของเฮาเจ้า แล้วนอกจากว่าเฮาจะมีผ้าทอจกโหล่งลี้ มีซิ่นตี๋นจก ซิ่นของเฮาแหมแบบนึ่งก็คือ เปิ้นฮ้องว่าซิ่นตี๋นป๊านเจ้า อันนี้ก็คือราคาตี้สามารถจับต้องได้ แล้วตี๋นจกก็ ต๋อนนี้ผ้าตี๋นจกเฮาก็มีเป๋นผ้าตี๋นจก GI เนาะเจ้าเนาะ มีความสวยงาม และผ่านก๋านคัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว นอกจากซิ่นตี๋นจกแล้วนะเจ้า เฮาก็มีเป๋นประเภทเสื้อผ้าเนาะเจ้า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งเป๋นผ้าฝ้าย แล้วก็ประดับตกแต่งด้วยลวดลายจก แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีผ้าพันคออะหยังตวยเจ้า ขอเชิญชวนเจ้า ก๋านติดต่อ สามารถติดต่อเฮาได้ตางเพจเจ้า ผ้าจกโหล่งลี้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0946251551 เจ้า